คนอร่อยอ่ะ
เป็น
โอ้หนาพูพูพูฉันเอาไข่
ปีกเหรอ
ไก่เอาปีกไก่หนึ่งชิ้น
จ้า
หนึ่งชิ้น
จ้าหนึ่งไม้ก็ได้หนึ่งชิ้นก็ได้หนึ่งไม้
หนึ่งไม้อันนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อย
คนมีคนรู้เหลือก็อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อย
เหลือก็อร่อยอ่ะเหลือก็อร่อย
อร่อย
คนรู้เหลือก็อร่อยเหลือก็
เหรอ
อ่ะ
อร่อย
เหลือก็ใช่ใช่
โลก็
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอร่อยไหม
อร่อย
เหลือก็อร่อย
อ๋อ
คนมีคนรู้อ่ะเหลือก็
โล
เออ
อร่อยมากเหรอ
อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อ๋ออะไรอร่อย
อ่าใช่ใช่เอาหนึ่งใช่เอาผีไม่เอาหวานเอาเผ็ดเผ็ด
หนึ่ง เผ็ด
เผ็ด
สไปซี่
ฉันไม่เอาตัวไก่ไม่เอาตัวไก่
ตับ
ตับไก่ตับไก่ตัวไก่ไม่เอา
พี่เจนไม่เอา
ภาษาไทย
กึ๋นกึ๋น
ไม่เอาเกลือ
นะไทยดีมาก
หมูย่าง
หมูหมูค่ะ
หมูย่าง
เป็นแบบ
ฉัน
นะ
ฉันอาหารอ่ะฉันอาหารเนี่ยอ่ะอาหารใช่ไหม
ใช่
ฉันอาหารอ่ะโอเคเลยไหม
ใช่
โอเคแหละค่ะล้างมือ